สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้จะพาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งค่ะวันนี้นะคะ สุดหล่อใส่เป็นชุดแต่ง เอ เค ซี นะคะ รุ่นรถที่พามาให้พี่ๆได้ชมวันนี้เป็น Ford Everest Sport นะคะ Special Edition สำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นขับสอง Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายค่ะ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้น้องเป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ ตัดกับชุดแต่งวันนี้มากๆเลย เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากอะคริลิกนะคะ ด้านบนฝากระโปรงคำว่า Everest ในส่วนของรุ่น Sport Special Edition นะคะ ตัวอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงตัวนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะคะ อันนี้มีมาให้เลยจากโรงงานค่ะ สำหรับกระจังหน้าสวยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยพร้อมโลโก้ Ford และตัว Special Edition แน่นอนค่ะ เหมือนตัว Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองน้องจะมีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาให้นะคะ ตัวกล้องตรงกระจังหน้าก็มีมาให้เลยจากโรงงานแบบนี้ค่ะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาว มีระบบ Auto High Beam มาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ แล้ววันนี้ค่ะอย่างที่บอกไปเลยสุดหล่อคันนี้ ลูกค้าเลือกใส่เป็นชุดแต่งของ เอ เค ซี นั่นเอง ชิ้นงานในวันนี้ค่ะจะมีตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ คิ้วล้อและสเกิร์ตด้านท้ายเดี๋ยวเก่งกี้พาชมแต่ละชิ้นเลย เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ เป็นสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็น two-tone นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ และตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลย เข้ารูปนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะเลยสำหรับชุดแต่ง เอ เค ซี และรุ่นนี้ค่ะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินมาให้เลยจากโรงงาน ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาให้เช่นกันค่ะจากโรงงาน อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งในวันนี้ค่ะ จะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ วันนี้ก็เลือกเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ และรุ่น Special Edition แน่นอนค่ะสำหรับล้อสวยๆในวันนี้มีมาให้เลยนะคะ จากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นตัวสีดำนะคะ ตัดด้วยคลิปแดงแบบนี้ค่ะ ยางนะคะเป็นยางกู๊ดเยียร์ค่ะ ซีรีส์ยางจะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง คลิประบายความร้อนที่แก้มข้างมีมาให้เลยจากโรงงานกระจกมองข้างบานใหญ่ทัศนวิสัยดี และตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้จากโรงงาน ไฟเลี้ยวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถมีมาให้รวมถึงระบบ Blind Spot ด้วยค่ะ ตรวจจับจุดบอดอันนี้มีมาให้เลยจากโรงงาน ราวหลังคาแบบแนบสีดำนะคะอันนี้ก็มีมาให้จากโรงงานและสิ่งที่เพิ่มเติมนะคะ เป็นเอกลักษณ์สำหรับรุ่น Sport Special Edition นั่นก็คือหลังคานั่นเองนะคะ ตัวนี้แรปดำด้านมาให้เลยจากโรงงานนั่นเอง เพิ่มเติมเป็นกันสาดแท้ค่ะของ Ford สี่ชิ้นวันนี้นะคะ ติดเพื่อที่ว่าจะได้ลดกระจกลงได้นะคะ เวลาไปจอดกลางแดดนั่นเองเป็นการระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ในส่วนความเข้มของฟิล์มบานหน้าและรอบคันพี่ๆต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ ความเข้ม สี่สิบ หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถแจ้งได้เลย มือเปิดสีดำเงานะคะ มาพร้อมระบบ Smart Keyless ค่ะ แล้วก็สำหรับช่วงล่างไม่พูดไม่ได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์นะคะ เฉพาะ Ford Everest เท่านั้นช่วงล่างน้องเป็นวัดลิงก์นั่นเอง ในส่วนของตัวช่วงล่างวัดลิงก์นะคะ แน่นอนลดอาการโคลงนะคะ แล้วก็ทำให้ยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี Signature แบบนี้ ค่าท้ายมีอะคริลิกด้านในค่ะคำว่า Everest และมีตัวกล้องมาให้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เค ซี ในวันนี้ค่ะ จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านท้ายแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกหลังมีมาให้ระบบเตือนกันชนเมื่อถอยมีมาให้เช่นกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีและคุ้มค่ามากๆเลย แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ถ้าพี่ๆชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ สามารถแต่งได้กับ Ford Everest ทุกรุ่นเลย แล้วก็สามารถสอบถามพูดคุยกับเก่งกี้ได้นะคะ เพิ่มเติมในส่วนของรูปแบบการตกแต่ง หรือในส่วนของตัวแคมเปญโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะคะ ทักทายสอบถามเข้ามาได้ในช่องทางการติดต่อเก่งกี้ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัว ไลน์ โอ เอ สามารถทักสอบถามได้ทุกช่องทางเลย แล้วอย่างที่บอกไปพี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ามาดูว่าเก่งกี้จะนำรถรุ่นไหน และรูปแบบการตกแต่งแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมกันวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย